คีนบริษัทผู้นำด้านบริหารจัดการระบบอุตสาหกรรมเชิงนิเวศผนึก 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ ผู้ให้บริการขนส่งมวลชนทางน้ำ บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด บริษัทสุภัทราจำกัด และบริษัทสุภัทราเรียลเอสเตทจำกัด ร่วมสร้างมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัย ให้กับการสัญจรทางน้ำและท่าเรือ สอดรับการใช้ชีวิตยุค New Normal
นะครับวันนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์แล้วก็ร่วมมือกันนะครับระหว่างทางคุณสุภาพัฒน์นะครับเรือด่วนเจ้าพระยาแล้วก็บริษัทสุภัทรา และบริษัทในเครือนะครับในการที่จะ มอบแล้วก็สนับสนุนทั้งทางด้านระบบนะครับความปลอดภัยโปรโตคอลมาตรการเป็นสิ่งที่สำคัญต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การจ่ายโฟมล้างมือก่อนที่จะ ขึ้นท่าหรือลงท่านะครับรวมทั้ง เรื่องของมาตรการการฆ่าเชื้อด้านสาธารณสุขนะครับพื้นผิวนะครับรวมทั้งบริเวณที่ โอกาสเสี่ยงนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงน้อยความเสี่ยงกลางความเสี่ยงมากนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มั่นใจด้วยผลิตภัณฑ์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยที่ปลอดภัยเป็นฟู้ดเกรดนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
คีนได้มุ่งมั่นแบ่งปันความปลอดภัยด้านสุขอนามัยแก่ผู้ใช้พื้นที่สาธารณะมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้ให้ความรู้การดูแลความปลอดภัยด้านสุขอนามัยด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงในการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวและบริเวณพื้นที่สาธารณะต่างๆอย่างถูกต้อง